สำหรับคลิปสอนนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่สองนะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม One, two, three, four.
เธอไม่ใช่เจ้าหญิง เธอไม่ใช่ดอกไม้ ไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไทย เธอนั้นให้ความรัก แต่ไม่มีความหมาย เธอก็ทำให้ฉันสดใสร่าเริงบันเทิงกว่าสิ่งไหนๆใครจะมองว่าเธอเป็นไง ฉันกลับมองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี น่ารักซะจนตัวฉันแค่ไปคิดเอาเธอมานอนคิดเธอนี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่หน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจ ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน แม้ว่าโลกจะร้อน แม้ไม่มีต้นไม้ เธอก็ทำให้ฉันชื่นช่ำหัวใจแม้โลกเปลี่ยนไปทุกวัน ต่อให้ใครจะร้อนอย่างไรแต่ว่าฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น No เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี น่ารักซะจนตัวฉันแค่ไปคิดเอาเธอมานอนคิดเธอนี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่หน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจ ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันแค่ไปคิดเอาเธอมานอนคิดเธอนี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่หน้าเธอแล้วฉัน ก็ชื่นใจ ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส เธอไม่หวานเกินแค่เห็นแล้วฉันก็พลาดการห้ามใจ สักวันฉันคงจะทนอีกไม่ไหว จะรักเธอจนตายหวานเย็น
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกลานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกลานะครับที่มือขวาก็ง่าย ๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังผมเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ อ่าเพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ อ่าก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ อ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับอ่าก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมอ่าผมก็ยกอย่างท่อนข้างล่างนี่ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าท่อนนี้น่าจะรวมทุกคอร์ดมาไว้ในท่อนนี้แล้วนะครับผมโอเคนะครับ ในเพลงนี้นะครับในหนึ่งคอร์ดเราจะเล่นดึงตบดึงดึงตบอ่าลองท่องกันนะครับผมหนึ่งคอร์ดจะเล่นดึงตบดึงดึงตบท่องตามการหนึ่งคอร์ดเล่นดึงตบดึงดึงตบอ่าโอเคนะครับก็มาดูข้างล่างตามกันแล้วก็มาฝึกตามกันเลยนะครับผมอาจับกันแล้วนะครับ C ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด C ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง พร้อมกันครับไป้ายดึงตบดึงดึงตบคอร์ดต่อไปครับ D ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด D ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน เล่นตามกันไป ดึงตบดึงดึงตบคอร์ดอะไรไปครับ B minor ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด B minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน หาเล่นตามกันไป ดึงตบดึงดึงตบคอร์ดอะไรไปครับ E minor ครับตุงตุงที่คอร์ด E minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย หก สาม สอง หนึ่ง พร้อมกันครับ หาเล่นตามกันไป ดึงตบดึงดึงตบคอร์ดอะไรไปครับ A minor ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด A minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน หาเล่นตามกันไป ดึงตบดึงดึงตบคอร์ดอะไรไปครับ D ครับตุงตุงตุงคอร์ด D บอกไปแล้วนะครับผมก็ข้ามที่คอร์ด G เลยนะครับตุงตุงตุงที่คอร์ด G ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะดึงที่สาย หก สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน หาเล่นตามกันไป้ายดึงตบดึงดึงตบอ่าแค่นี้นะครับผมเพื่อนๆก็ลองไปทำความเข้าใจกันดูก่อนนะครับเอาละนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องแบบช้าๆนะครับผมอ่ะจับคอร์ดแรกเลยครับ C ครับตุงตุงตุง หาเล่นตามกัน three four ดึงตบดึงดึงตบ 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 อ่าก็มีแค่นี้นะครับผมเพื่อนก็ลองไปทำความเข้าใจวิธีการเล่นในแต่ละคอร์ดก่อนนะครับอ่าเพลงนี้ค่อนข้างจะเร็วสำหรับมือใหม่นะครับเพื่อนๆอาจจะลด speed เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมแล้วก็ลองท่องตามผมแล้วก็เล่นตามที่ท่องจะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมครับฝึกสบายๆนะครับอย่างมีความสุขนะครับไม่ต้องเครียดนะครับเดี๋ยวก็จะได้เองนะครับผมก็ไปเล่นตามกันเลยครับผม One, two, three, four.
เธอไม่ใช่เจ้าหญิง
ดึงตบดึงดึงตบดึงตบดึงดึงตบ
เธอไม่ใช่ดอกไม้
ดึงตบดึงดึงตบดึงตบดึงดึงตบ
ไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไทย
ดึงตบดึงดึงตบ ดึงตบดึงดึงตบ ดึงตบดึงดึงตบดึงตบดึงดึงตบ
เธอนั้นให้ความรัก
ดึงตบดึงดึงตบดึงตบดึงดึงตบ
แต่ไม่มีความหมาย
ดึงตบดึงดึงตบดึงตบดึงดึงตบ
เธอก็ทำให้ฉันสดใส
ดึงตบดึงดึงตบ
ร่าเริง
ดึงตบดึงดึงตบ
ครั้นเธอว่าสิ่ง
ดึงตบดึงดึงตบ
นี้ไหน
ดึงตบดึงดึงตบ
ใครจะมองว่าเธอเป็นไง
ดึงตบดึงดึงตบ
ฉันต้องมองเธอเป็นแบบนี
ดึงตบดึงดึงตบ ดึงตบดึงดึงตบ
้
ดึงตบดึงดึงตบ
เธอคือหวานเย็นแบบรสข้างในหัวใจ
ดึงตบดึงดึงตบ ดึงตบดึงดึงตบ
ที่ฉันมี
ดึงตบดึงดึงตบ
น่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไม่คิด
ดึงตบดึงดึงตบ ดึงตบดึงดึงตบ
เอาเธอมานอนคิดเธอนี้ฉัน
ดึงตบดึงดึงตบ ดึงตบ ดึงดึงตบ ดึงตบดึงดึงตบ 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 ลอง ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม